อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO BED นะครับ ผมเบส rdd Car Center นะครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับผมอยู่กันที่นะครับบางพลีนะครับโกดังบางพลีสมุทรปราการนะครับ วันนี้ผมพามาเจอกับตัวพิเศษอีกหนึ่งตัวเลยครับ เป็นนะครับ Camry นะครับปี สิบแปด แต่เรียนแบบนี้ครับว่าเป็นตัวปลายปี สิบแปด นะครับ ซึ่งจะได้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับคุณลูกค้า แล้วก็สภาพบอกเลยครับ A โคตรบวก ไม่ได้ A บวกธรรมดานะครับ ต้องนิยามคำนี้เลย แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ เหมือนเช่นเคยยังไง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO BED ด้วยนะครับ ผมเบส rdd Car Center ยินดีให้บริการทุกท่านครับ มาครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาเจอกับเจ้าตัวนี้เลยครับ Camry นะครับ ปี สิบแปด นะครับ กับราคาค่าตัวแล้วก็สภาพที่เป็นโคตร A บวก เรียนแบบนี้เลย ไป เดี๋ยวไปรับชมกันครับ มาเลยครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยครับ เป็นปี สิบแปด นะครับ แต่เป็นตัวปลายปีนะครับคุณลูกค้าซึ่งจะได้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ เห็นไหมครับอ่าตัวนี้เป็นปี สิบแปด นะครับ เลขทะเบียนสวยมากครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับ เก้าสี่ห้า เลข สาม หมวดเอง สวยจริงๆครับ คันนี้นี่สภาพสีภายนอกผมให้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณลูกค้า แทบไม่ต้องเก็บเคลมเลยครับ เห็นไหมครับ สวยจริงๆครับ เนียนจริงๆนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ยางนะครับเป็น Bridgestone ด้วยนะครับคุณลูกค้าแม็กปีนี้จะสวยมากนะครับคุณลูกค้าและนี่ครับ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ อ่ายางจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมสวยจริงๆครับเดี๋ยวผมวนให้ดูรอบคันเลยว่าเนียนสวยเดิมขนาดไหนนะครับสีเดิมเนียนมากครับอย่างที่เรียนแจ้งตัวนี้เป็นปี สิบแปด นะครับคุณลูกค้าและมีซันรูฟด้วยนะครับสำหรับเจ้าปี สิบแปด เห็นไหมครับสวยจริงๆครับปี สิบแปด คันนี้เรียนแบบนี้ครับว่าไม่ไม่ถึงแสนนะครับก็จะมีตำหนินะครับที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็นร่องรอยตรงนี้นะครับอันนี้เก็บเคลมให้ก่อนส่งมอบแน่นอนนะครับผม เห็นไหมครับด้านข้างสวยครับบันไดล่าง สวยๆเลยครับคุณลูกค้า สภาพที่คุณลูกค้าเห็นนะครับอันนี้คือยังไม่ได้อาบน้ำนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับงัดออกมาเลยนะครับและเรียนแบบนี้ครับว่าคันนี้นี่โอ้โหลูกค้าทุกท่านหมายปองนะครับเต็นท์เองก็หมายปองท่านใดที่สนใจต้องไวครับ ขอบข้างนะครับจะเป็นอลูมิเนียมเป็นโครเมียมนะครับคุณลูกค้ามือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมสวยงามจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีบราวน์นะครับน้ำตาลไหมนะครับคุณลูกค้าในกล้องมันอาจจะไม่ออกน้ำตาลบวกกับฝุ่น <laughs> ที่เกาะด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ล้างเลยเอามารีวิวกันให้เห็นเลยครับเห็นไหมครับด้านหลัง เนียนจริงๆครับเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดหน้าหลังเลยครับคุณลูกค้าอย่างที่เรียนแจ้งครับตัวนี้เป็น สองจุดห้า จี นะครับปี สิบแปด เป็นตัวปลายปีนะครับจะได้เป็นโฉมใหม่แล้วคุ้มจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้ราคาค่าตัวก็ไม่แพงนะครับราคาน่ารักเลยสำหรับเจ้าคันนี้อย่างที่เรียนแจ้งเลยครับคันนี้มันเกรดโคตร A บวกครับคุณลูกค้า สนใจรีบสอบถามผมได้เลยครับ เบส rdd Car Center นะครับยินดีให้บริการเลยไปครับเดี๋ยวไปไล่ดูกันอีกนิดนึง มาครับวนมาดูในด้านขวานิดนึงนะครับผม เห็นไหมครับ ล้อก็แทบจะไม่มีรอยเลยครับคุณลูกค้า ล้อที่มาจากโรงงานจะเป็นยางสองสามห้านะครับผม สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้จะได้ล้อขอบสิบแปดจากโรงงานด้วยนะครับอันนี้คือความพิเศษของรุ่นนี้เลยครับ Camry สองจุดห้า จี นะครับปีสิบแปดนะครับตัวนี้เป็นตัว G นะครับปีสิบแปดด้วยได้เป็น สองจุดห้า ด้วยนะครับพละกำลังเหลือๆเลยท่านใดที่ชอบรถครอบครัวเวทใหญ่นะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยเนียนจริงๆครับสวยจริงๆผมยังชอบเลยครับลูกค้าถ้ามีเงินนี่อยากอยากจะโดนเลยครับพูดตามตรงสวยจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้มาครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องเครื่องกันต่อว่าเดิมจริงไหมดีจริงไหมครับไปรับชมกัน มาเลยครับคุณลูกค้ามาดูภายในห้องเครื่องเลยนะครับจะเห็นว่านี่เลยครับผมไล่ให้ดูเลย สีคานนะครับเดิมๆนะครับเนียนๆผมแหวกให้ดูเลยครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับเห็นไหม น็อตเนียนเลยนะครับไม่มีขยับเลยนะไม่มีร่องรอยการขันเลยครับคุณลูกค้า น็อตหัวโช้คเป็นไงครับโอ้โห สวยกิ๊บเลยครับท่านใดได้ไปผมบอกเลยครับมันน้องป้ายแดงเลยนะครับผม นี่เลยครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับมาเลยครับคุณลูกค้าสวยจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับซิลิโคนฝากระโปรงเดิมโรงงานครับไม่มีการทำสีแน่นอนครับสีคันนี้เดิมทั้งคันครับสีบางทั้งคันเดิมๆเลยนะครับเรียนกันแบบนี้เลยนะครับเครื่องตัวนี้นะครับเรียนแบบนี้เลยว่าขับสนุกครับ สองจุดห้า จี นะครับไม่ต้องห่วงเลยพละกำลังเหลือๆเลยนะครับ สวยจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ สองจุดห้า จี ปี สิบแปด เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแจ้งราคาค่าตัวด้วยนะครับว่า เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่อย่างที่เรียนแจ้งครับราคาพอต่อรองได้นะครับลูกค้าสนใจยังไงทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ครับสภาพแบบนี้สีแบบนี้ อาการนี้มันมีเพียงคันเดียวนะครับพลาดแล้วพลาดเลยนะเรียนกันแบบนี้ครับมันไม่ใช่รถมือหนึ่งมันคือรถมือสองครับเพราะฉะนั้น คันไหนคันนั้นอาการไหนอาการนั้นสภาพไหนสภาพนั้นครับเรียนกันแบบนี้เลยต้องไวนิดนึงครับลูกค้าของดีมีน้อยครับผมเดี๋ยวไปรับชมในห้องโดยสารกันครับ มาครับคุณลูกค้ามารับฟังรับชมในช่องโดยสารให้เป็นเลนส์วายเลยเห็นไหมครับคุณลูกค้า พวงมาลัยสวยๆครับยังไม่มีถลอกเลยนะครับคุณลูกค้าสำหรับพวงมาลัยของเจ้าคันนี้นะครับแผงประตูก็ยังสวยๆเนียนๆอยู่นะครับปุ่มใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับคุณลูกค้าและนี่ครับความพิเศษอยู่ที่ตัวนี้เลยเห็นไหมครับ เห็นหน้าปัดเรือนไมล์เขาไหม เห็นไหมครับ เก้าหมื่นสองพันยี่สิบเก้า กิโลนะครับอันนี้คือไมล์แท้นะครับคุณลูกค้าเรียงกันแบบนี้เลยนะครับว่าอันนี้คือไมล์แท้เลยนะครับ เดี๋ยวผม นี่เลยครับเห็นไหมครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับคุณลูกค้าไม่มีกลับไม่มีกอนะครับเราไม่จำเป็นต้องขาเพราะว่ารถในสต็อกเราเยอะมากนะครับลองไล่ดูคอนโซลได้เลยครับ สวยๆเดิมๆครับภายในจะเป็นหนังนะครับคุมโทนมาด้วยสีครีมนะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับคุมโทนมาด้วยสีครีมนะครับให้ความ luxury เลยนะครับสำหรับเจ้า Camry สองจุดห้า จี ปี สิบแปด ตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมครับคอนโซลกลางกิวแอร์ อยู่ครบครับไม่มีแตกไม่มีหักปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ครับผมขึ้นมาบนรถสตาร์ทรถไม่ถึงห้านาทีครับเย็นฉ่ำ เย็นแบบฟันออกปากเลยครับคุณลูกค้า โอ้โห เดิมจริงๆครับ ลองเล่นซันรูฟนิดนึง โอ้ไฟ นี่ครับมีซันรูฟด้วยโอ้โหแจ๋วเลยครับคุณลูกค้า เฟี้ยวจริงๆ เห็นไหมครับซันรูฟยังขยับได้นะครับคุณลูกค้า เปิดได้ด้วยโอ้โห เนียนจริงๆครับท่านใดที่กำลังหา Camry ปี สิบแปดโฉมใหม่ สองจุดห้า จี พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยสวยๆเลยครับต้องไวแล้ว มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของด้านหลังนิดนึงครับแผงมือเปิดประตูนะครับสวยงามทุกจุดนะครับกระจกใช้งานได้นะครับเปิด ขึ้นเปิดลงได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาเลยครับพวกนี้เรายังไม่ได้เก็บเคมนะครับก่อนส่งมอบเราเก็บเคมล้างทำความสะอาดให้ก่อนนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ เรื่องพวกนี้เรื่องจิ๊บจอยมากนะครับขอให้ดูสภาพโครงสร้างโดยรวมเป็นหลักนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามนำเสนอเลยนะครับผมสวยงามจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับภายในสวยมากครับแอร์กลางยังใช้งานได้ปกตินะครับผม test หมดแล้วตอนนี้ข้างในถ้ากล้องมีวัดอุณหภูมิจะวัดให้ดูเลยครับว่าฟันออกปากเลยตอนนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูในฝากระโปรงท้ายกัน มาครับคุณลูกค้าดูในฝากระโปรงท้ายนิดนึงครับฝาท้ายก็ยังคงเป็นไฟฟ้านะครับแต่ผมหาปุ่มไม่เจอ เจอแล้วครับนี่ใช้งานได้ปกตินะครับสวยจริงๆครับอะไหล่ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับคุณลูกค้า เปิดให้ดูกันเลยครับ อยู่ครบครับเครื่องมือติดมากับรถอยู่ครบหมดครับไม่ต้องห่วง ยางอะไหล่อยู่นะครับผม ไม่ต้องห่วงเลยงานดีงานเนียนครับคันนี้ผมบอกเลยช้าหมดอดนะครับแจ้งกันแบบนี้เลยสวยจริงๆนะครับลองดูที่ฝาท้ายเลยนะครับดูน็อตเลยเห็นไหมครับเดิมไหม เห็นไหมครับคุณลูกค้ามีรอยไหมมีรอยการขันไหมครับ มันไม่มีรอยเลยครับไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะว่ามันเดิมจริงๆนะครับขอบข้างนะครับซิลิโคนเดิมโรงงานนะครับจิกไปนี่ตามเล็บอยู่ตามเล็บเลยครับไม่มีติไม่มีแข็งสู้เล็บเลยครับคุณลูกค้าสวยจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Camry สองจุดห้า จี นะครับปี สิบแปด นะครับเดี๋ยวไปรับฟังราคาค่าตัวกันครับ โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูเจ้า Camry คันนี้เลยนะครับ สองจุดห้า จี นะครับปี สิบแปด เรียนแบบนี้ว่าเป็นตัวปลายปีนะครับคุณลูกค้าตัวนี้เลยนะครับปลายปีแล้วนะได้โฉมใหม่ด้วยนะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับกับไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลนิดๆเองนะครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวเวทใหญ่นะครับพละกำลังดีนะครับแล้วก็สภาพแบบ มันคือน้องป้ายแดงเลยครับลูกค้าเรียนกันแบบนี้ดีกว่าแล้วก็คันที่ผมคัดนะครับอย่างแรกเลยจะต้องไม่โดนเข้าโครงสร้างนะครับอันนี้ผมพยายามนำเสนอรถพวกนี้ก่อนนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบโทรสอบถามผมได้เลยครับผมเบส rdd Car Center นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ สาม เจ็ดแปด เก้าสี่เจ็ดสอง นะครับผมโทรมาพูดคุยกันได้เลยนะครับราคาต่อรองได้นะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับประวัติคุณลูกค้าเลย แต่ข้อดีของการไม่จัดไฟแนนซ์นะครับ คุณลูกค้าจะไม่โดน VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับราคาตัวรถ แปดแปดเก้า นะครับคุณลูกค้าก็จ่ายแค่ราคาตัวรถนะครับ